เอาว่าอย่างไรก่อนตะกล้อง เอฟ ซี วางไรก่อน
กรีดท่าบ่กินแก่น
กินจังไดให้ว่ากินแกน
แม่น
เออยานนี่พ่อกินแกน <laughs> บอกดีได้ล่ะ อ่ะ
เฮ็ดท่าให้เบิ่งแหน่
อ่ะพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ ถามคำถามเนาะตอบคำถามเพิ่นในว่า กินท่าใดคือกินจังใดที่บ่กินแกนนะ โอ้ย คือสวยให้บอก <laughs> ตาเขาไปจากมืดไปพี่น้องไม่ใกล้ไปก็ นี่ครับ ยังไม่มีแผลบาดเลยเด้อเลยเด้อเรียบปิดปันหนาสาวสันหน่อยขีดหัวไปข้างล่างพร้อมครับ ขีดไว้ด้วยกำกับเพื่อให้หน้ามันตรงสวยนะพี่น้อง แต่เราบ่ขีดไว้ บางเทื่อมันกะ เปเข้ามาข้างในหรือกินเข้าไปข้างนอก หนาบ่งามพี่น้องโอเคครับ วิธีจับมีดกะเอา เอาที่เราถนัดเนาะสบายสบายบ่ต้องเก่งบ่ต้องกำแหนนปวดมือนะ จิกไปที่นี่ครับ แต่ว่าดอกไม้เห็นน้ำยาง เบียด ตั้งมีด ตั้งมีดเบียดมาเลยครับ ช้าๆ พยายามมีดประคองให้ ซอยมีดให้มันสม่ำเสมอ จะใส่แห้งเกินไปหาดังบาดให้มันสม่ำเสมอ
ยังมันสิจำแก่นบ่
เดี๋ยวมันจะร้อยเขา เบิ้งดีเบิ้งอีกรอบ เพลงก็ลงข้างบนหน่อยครับเวลาแนบมีคือทั้งสี่ ทั้งสี่นะ เพื่อแต่ว่าถ้ามันมีตุ่มมีตอไทยแล้วเราก็ออกจากนิดหนึ่งประมาณสักแปดสิบห้าองศาเพื่อได้แนบสนิทปานนี้ถ้าจะแนบสนิทมีต้องซูมคมทางนี้เขา เพื่อบ่ให้มันต่ำบ่หรือว่าชนหรือว่ากินเนื้อเก่าที่มันกำลังเจริญเนาะพี่น้อง ครับ ตั้งมีดขึ้นครับ เบียดเลยเนี่ย อย่างมาไว้ช่วงนี้มาไว้แหละมาไว้ละ อืมแต่ว่าคงยังอยู่ไม่นานอยู่พี่น้องเนาะ <laughs> ไปครับ ขอสักถ้วยก่อนไปรับถ้วยก่อนเนอะ
เต็มแล้ว
ดูกันชัดดีครับจีกเข้าไปตอนเวลาจีกหัวจีกแบบนี้พี่น้องอีมีเขาจะน้อย แบบนี้ครับ ก็ซาซาครับมือใหม่ ด้านล่างนี่ จะไหลดีเพราะว่าท่อท่อมันใหญ่เปลือกมันหนาเนาะ โอเคไป เอาให้จบ อีกสองหน้า แล้วต้องก่อนเดี๋ยว
บ่เอาไปไว้ให้ตั้งคำถามใหม่บ่
บอเดี๋ยวรุ่นก่อน โอ้ย
โอ้ย
เอา
ทา
กำลังบุยอยู่ <laughs> มามาหน้าสุดท้ายสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อ่า ทาเต็มเต็ม
เวลาขันมือบอถนัดแบบนี้นะ จับแบบนี้มีดเอามือซ้ายเข้าเดินหน้าเนาะ มือขวาจับด้านหลัง จับได้ก็ได้เพื่อให้มันกระชับถนัดจากขวาง โอเค หวังว่าจะเป็น แนวทางและเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ผู้เบิ่งคลิปอยู่ประจำนะครับเนาะ และคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ถ้าเราคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปหลายๆครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ